เกี่ยวยังกับเปียก
ใส่รถใส่
ให้เจ๊แดกเข้าอีกแล้วมืออื่น
จ๊ะเอ๋สวัสดีครับนายลูก
เอาออกใส่แตกแล้วรถมือแล้วรถมือแล้วรถั
สวัสดีคร บนายลูกสวัสดีครับแม่ภาพบักหลาสวัสดีครับแน่
ออกไปสะเลย แล้วสะแล้วเขาก็สะเลยแถวนี้
เออแค่ก็ได้
แม่ภาพภาพบักหลา
เอาสิมาเอากับไผ
ห่วย มันก็ต้องมานำกันแล้ว
แม่ภาพบักหลาสวัสดีครับเนี่ย
มากับไผล่ะ
ก็เจ้าคันดุว่ามา
โอ้ยข่อยสิเฮ็ดซอยเจ้าได้บ่ข่อยสิโยนซอยเจ้าได้
แม่ แม่
เกมขึ้นมาบ่อย
ภาพบักหลาสวัสดีครับเนี่ย
เกมขึ้นมาบ่อย บัตร
ภาพบักหลาสวัสดีครับเนี่ย
ใช่ล่ะ โอ้เล่นลูกหลานแล้วแล้วแล้วสวัสดีครับอ่ะอ่ะสวัสดีครับแล้วก็สวัสดีครับผม
อ้าว
สวัสดีครับผม
เจ้าก็มาอีกตัวก็พี่น้องบอยมา
มื้อมาอันแก้วพุ่นใส่พอ
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่องครอบครัวคนทำฟาร์มมือนี้มาขอกงัวจ้า สิพามาชมงัวจ้า ชมปลาหยาเฮา
เบิ่งพี่เราเบิ่งปลาหยาปลูกไว้
อันนี้ซื้อค่ำจ้ะ อันนี้แม่กกแม่เข่าจ้ะ ลูกซี่ลูกหาแล้ว ลูกซี่ลูกหา ตัวนี้แม่สาวซื้อน้องเก้งจ้า อันนี้กำลังท้องจ้ะกำลังตั้งท้อง
อีกสองเดือน
ผู้นี้ซื้อหยังเนี่ย ผู้นี้ซื้อปีใหม่จ้า
ปีใหม่จ้า
น้องปีใหม่เกิดเดือนมกราได้สองปีแล้ว ตัวข้างในนั่นซื้อ น้องน้ำโชคเลยจ้ะ พูนสองสิง สองสิงน้องเจ้าขุนและวาเลนไทน์อายุซ้ำกันเบิดได้จ้ะสี่ตัวนี้ อายุสองปีสองปีหน่อยๆจ้ะ
เอานั่ง นั่ง
อะไร อันนี้ อันนี้ซื้อกวางจ้าลูกหนึ่งจ้าข้าตะลมมาหันนี่จ้ะตัวนี้ตัวพัดลมมาหันจ้ะ มันกำลังแข็งแรงจ้ะกำลังมีเนื้อมีหนังขึ้น ตัวนี้ซื้อสาวแดงน้อยจ้า น้องเชิม หรือสาวเชิมของเฮาเนาะจ้ะ เดี๋ยวออยสิพาไปส้มปลาหยาจ้า ส้มงัวพันเบิดตุโตอยู่ ห่อนแห้งจ้ะอยู่ขอกงัว อันนั้นซื้อหยังนานอยู่ไกลๆนาน น้องสิงหาและน้องมีนาสาวมีนาจ้ะอยู่หัน อันนี้เขาตอนได้ปีหนึ่งจ้ะ ปีหนึ่งเด็กหน่อยปีหนึ่งจ้าตัวนี้ งัวเฮามีหลายอายุจ้ะ อยู่คอกนี้มีทั้งเบิดสิบเอ็ดตัวจ้า งัวมีสองคอกด้วยจ้ะ ตัวนั้น แม่แดง แม่ไม้ กับน้องมีโอ้น้องสายฝน ออกใหม่เขาจะได้สองเดือนจ้ะ สองเดือนหน่อยๆ ถ้าก็นอนตากแดด อันนี้ซื้อหยังนี่ฮะ อันนี้ซื้อหยังนี่ น้อง น้องข้าวปั้น น้องข้าวปั้นสวัสดีครับ เออสวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้ชื่ออะไรเนี่ยน้องป๊อปคอร์น ป๊อปคอร์น ขวดหลุมจนหลุมอันถมเจ้าของได้เลยจ้ะเอาถมนี่ถมมิดเลยจ้ะ เพิ่นพากันขวด
เอาเฟืองใส่อีไม้ลูกโอ้ยอันคำนะ
สองสิง หยัง
เฟืองใส่อีคำนะ
เดี๋ยวสิพาไปย่างส้มปลาหยาจ้ามื้อนี้ เพื่อนก็จังนี่อยู่ลูกคือบ่เล่นกิน แม่ไม่หยัง เฮ็ดกัน สาว สาวปีใหม่กับสาวนำโชค มาดิลูกอ่ะ วาเลนไทน์เจ้าโก เจ้าโกน คือยายจนขึ้นเถอะลูกคือสูงแท้ เดี๋ยวเราสิพาส้มปลาหยาเลยจ้านี่พ่อเพิ่นกำลังก่อขี้ฝุ่นจ้ะ อ้อยกับข้าตา อ้อยกับข้าตาว่างก็เลยสิมาถ่ายปลาหยาให้ทุกคนเบิ่งจ้าว่าเฮาปลูกหญ้าอีหยังแหน่จ้า นี่จ้าหญ้าตัวเฮาปลูกใหม่เพิ่นกำลังเกิดนะจ้ะ หญ้า หญ้าในเนาะจ้ะนี่ลำต้นของเพิ่นใบของเพิ่นจะเป็นแบบนี้จ้ะตัวนี้เพิ่นกำลังอ่อนๆนะจ้ะเพิ่นบ่ทันได้แก่ นี่ซุมเฮาปลูกใหม่จ้ะหญ้า นี่แม่นหญ้าในเบิดเด้อจ้ะนี่เห็นเป็นตอๆก็คือเขียวๆนี่ บ่งามเนาะจ้ะบ่ทันได้งามบ่ทันได้ถือขี้ฝุ่น กำลังเป็นตอมะยุมะยิหน่อยๆนะจ้ะ ตัวพุ่นหญ้าอิหยังบ่จ้ะพุ่น เขียวๆบ่คือหมู่ หญ้าอิหยังบ่แม่เพิ่นว่าอ้อยก็จำชื่อบ่ได้จ้ะ เดี๋ยวอ้อยสิพาชมจ้า นี่ของงัวของเฮา หม่องอยู่ของงัวเนาะจ้ะ ขนาดที่มองเขาแคบๆกับบอกแอว
ก็ผู้ดีค่ะ มันชอบมาเกิน
จ้าน้องกับปั่นห้องหาเบิ่งพาเพิ่นนอน นอนขาแบะคือหมูเถอะลูกสวัสดีครับนี่ลูกสวัสดีครับทักทายทักทายสวัสดีครับโอ้เก่งจังเลย ป๊อปคอร์นเก่งไหมลูกสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับนายลูกมือมา อ้าว ป๊อปคอร์น ป๊อปคอร์นนี่โบเก่งซ้ำไอ้ข้าวปั่นเลย โบเก่งซ้ำข้าวปั่นเลยนอนเฉย
เฮ็ดอันเสือกอัน
บ้านไหนตัดหญ้ามาให้เพิ่นกินเด้อจ้ะให้เพิ่นกินเฟืองก่อน
นั่งของตก อยู่กับกินอ่ะ
น้องไอคิวก็มาเล่นของงัวครับใช้ละคนหน่อย
เลี้ยงคนหน่อยครับคือรถแต๊กๆครับผม
<laughs> จ้าเอ๋เวลาเย็นไม่ตัวแตกๆว่าลูกนอนนอนกันแตกๆเลย เปิดพัดลมให้เพิ่นอยู่เนาะจ้ะ คือ ฮ่า ชมบรรยากาศของงัวห้องเฮาจ้า สามีนา กับน้องสิงหา อันนี้ยายาจิมมี่บ่แม่ นี่แม่ ยาจิมมี่บ่ คุณจ้ะป้าหญ้าของเฮา แบบหญ้าจะบ้านเนี่ยมาตัด เฮาตัดอยู่สองหม่องเนาะจ้ะป้าหญ้าเฮามีสองหม่องอยู่หม่องบ้านกับอยู่ไร่จ้ะ อันนี้ หญ้าจินนี่จ้ะ หญ้าจินนี่หรือจิมมี่ จอจานสระอีมอหมาหรือจอจานสระอีนอหนูอ้อยก็เอิ้นบ่ถูกจ้ะอ้อยบ่ทันได้อ้อยบ่ได้เข้าอ้อยอ้อยบ่ได้เข้าไปเบิ่งว่ามันแม่น จินหรือจิม งามบ่จ้าเบิ่งแหน่ แบบสูงเลยจ้ะสูงเพียงแอวล่ะบ่ได้ตัดบ่ได้ตัดง่าย ตัวนี้เป็นห้อยรถ ห้อยรถห้อยคนย่าง <laughs> เป็นบูปลาไปเลยบูปลาหญ้า นี่จ้ะ หญ้าของเราสูงเพียงแอวแล้วแบบงามเลยจ้า หน้านี่หน้าฝนเนาะจ้ะบ่ค่อยได้รดน้ำปานใด ว่างหน้าแล้งนั่นรดน้ำเสียค่าไฟเทิงสองหม้อง เทิงเรือนกับอยู่คอกงัว ก็ประมาณสามพันกว่าจ้ะ ว่างหน้าแล้งว่างหั้นว่าฝนบ่ทันตกนะจ้ะ หญ้าเราแบบงามเลยตาออนซอนจ้า ฝุ่นป่าหญ้าแพงโกลาจ้ะ ตัดได้สองมื้อแล้ว ตัดได้สองสามมื้อแล้ว เหลือหม่องพันตัดอยู่นะจ้ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ตัวนี้อ้ายเพิ่นใส่ท่อเด้อจ้ะ แล่นท่อ รดน้ำสปริงเกอร์ ยามหน้าแล้ง เห็นบ่จ้ะ หญ้าที่เราตัดไปแล้ว เห็นมันจะเห็นเป็นล็อกเป็นล็อกจ้ะ เห็นว่าเห็นว่าหม้องเราตัดแล้วกับหม้องบ่ตัด นี่จ้ะหญ้าแพงกวาลาของเรา แพงกวาลาของเรานี่บ่ค่อยยาวปานใดจ้ะ แต่ว่าเพิ่น เพิ่นจะ เพิ่นจะแน่นจะอันนั้นกว่าจิมมี่ เพราะว่าใบของเพิ่นนี่มันเป็นใบสีน้อยน้อยแม่นบ่จ้ะ ตัด ตัดน้อยหนึ่งก็ได้หลาย นี่จ้ะ นี่ของ อันนี้คือหญ้าแพงกวาลาของเราจ้า นี่จ้ะ เพิ่นก็สิยาวยาวเกือบเพียงเข่าเนาะจ้ะ ความยาวของเพิ่นเกือบเพียงหัวเข่า แต่ว่าก็บ่ยาวปานใด ตัวนี้บ่ทันตัดจ้า ตัวนี้ตัดแล้ว หญ้าของเราที่ปลูกที่แน่ๆก็มีหญ้าแพงโกลา หญ้าใน หญ้าจิมมี่เด้อจ้ะ แต่กี้ก็ปลูกหญ้าเนเปีย หญ้าหวานอิสราเอลก็ปลูกจ้ะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เซาปลูก ผลผลิตก็ดีอยู่จ้ะ แต่ว่าเรื่องหญ้านี่เพิ่นสิใหญ่ช้านะจ้ะ หญ้า หญ้าหวานอิสราเอลเพิ่นสิใหญ่ช้า กอก็ เพิ่น เพิ่นแตกกอแม่นบ่จ้ะ มันก็ได้น้อย มันบ่พอจำนวนของงัวเรา งัวเรากินแต่ละมื้อมันใหญ่บ่ทันนั่นนะจ้ะ เอาง่ายง่ายว่าหญ้าใหญ่บ่ทัน ตัวนี้หญ้าอ้อย หรือหญ้าเนเปียบ่ อือ บ่แม่น ตัวนี้เขาเอิ้นหญ้าอิหยังวะ หญ้าอ้อยแม่นบ่จ้ะ หญ้าหวานอิสราเอลก็ปลูกไปแล้วจ้ะ แต่ว่ามันบ่พอสำหรับงัวเรากิน หญ้าที่หลักหลักของเราคอกงัวเราตอนนี้ก็มีหญ้าใน หญ้าแพงโกลา แล้วก็หญ้าจิมมี่จ้ะ มีสามหญ้า อันซุมนี่ก็ปลูกแกมไว้เนาะจ้ะ แกมข้างทางไว้ ปลูกไล่ทางไว้ พู้นจ้ะ ทางพู้น ซุมนี้เริ่มแก่แล้วเด้อจ้ะ บ่แม่นว่าเริ่มแก่ ซุมนี้เพิ่นแก่แล้ว แต่ว่าบ่ทันได้ตัดให้กินจักเทื่อ เอาไปขยายพันธุ์ต่อก็ได้จ้ะ หญ้าอ้อย หรือชื่อ ชื่อเอิ้นอีกชื่อหนึ่งเดี๋ยวอ้อยสิไปค้นหาเบิ่งจ้ะ อ้อยก็บ่แน่ใจว่าเขาเอิ้นหญ้าหยังแต่ว่าอ้อยเอิ้นหญ้าอ้อย มันเป็นปล้องอ้อยนะจ๊ะเป็นคือจั่ง เป็นคือจั่งอ้อยเลยนะจ๊ะ เพิ่นข้างล่างเพิ่นก็แก่แล้วแต่ว่าข้างเทิงก็ยังอ่อนงัวเราก็กินได้เนาะจ้ะแต่ว่าหญ้าซุมนี้เพิ่นสิได้สีเนาะจ้ะ หรือเราสิฟักให้งัวกินก็ได้เพราะว่ามันลำแข็ง ปกติคอกงัวของอ้อยก็ สิสีให้มันเนาะจ้ะ ใส่เครื่องสีเครื่องทุ่นแรงของเรา วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง ครอบครัวเฮาในเด้อจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย